กลางแล้วก็ ก็ก็ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ไม่ไกลครับไม่ไกล
ไม่ไกลคือคือรู้ว่าทุเรียนออกแล้วอย่างเงี้ยเคยผ่านไปเห็นบ่อย
ครับครับ ครับ
อืม นี่ถ้าเกิดมากินเราขอที่ดีกว่า
ครับ
อันนี้ไม่ไปกินนะว่าเก็บไปขายแล้ว
อ่าคงคงคงไปขายเพราะว่ามันเยอะไงถ้าถ้าเอาไปกินก็สักสี่ห้าลูกเนี่ย
อืม
ก็ก็คงไม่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 เท่าไหร่ไม่รู้หรอกเราไม่รู้เพราะว่าเรา เราไม่คิดว่ามันจะมีขโมยมาขโมย
อืม
เพราะว่าพื้นที่ตรงแถบนี้ มันก็ไม่มีคนขโมยเท่าไหร่
อืม
มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ที่ที่ ที่ที่เขารู้จักเขาก็คงไม่ว่าไกล
ลักษณะนี้คือมันขโมยไปขายนะ
ครับคงคงจะไป
แล้วเป็นมือใหม่ด้วยนะโอ้โหท่วมขาดนิดนึง
ขั้วขาดมันดึงเอา
เหรอ ไม่ได้ตัดแบบพี่
มัน ไม่มีมีดมาด้วย เนี่ยมันดึงเอาดึงบิดบิดตามขั้ว
เก่งนะนี่เนาะมาขนาดมันเป็นหนามแท้ๆมัน
ครับ
เออไม่ไม่ยากอะถุงมือ
ยังเอาได้
ใส่ถุงมือ
ฮะ
โอ้
ถุงมือหนังนี่บิดได้หมด
ใส่ถุงมือก็ได้แล้ว ถุงมือจับก็บิดได้
หมดเลย เหลืออย่างสี่ห้าลูก
เหลือสี่ห้าลูก
ห้าลูก เหลือ
เดือนหนึ่งได้ไหมพี่ขอดไป เดือนสองเดือน
ก็ประมาณไม่ถึงประมาณยี่สิบวันก็น่าจะเก็บได้
สิ้นเดือนนี่เลยเนาะ
สิบสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนต้นต้นเดือนหน้าเนี่ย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 ครับเนี่ยรอยเท้าเหยียบจะปีนขึ้นข้างบน ดึงเอา
พี่อยากจะ
ขนาดนี้เนาะเราไป
อ่าลูกใหญ่
ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่ๆ
ๆประมาณนั้นสามโลสี่โลอ่ะลูกนึงได้ที่มันเอาไปลูก
ได้ได้ลูกมากี่ปีนะฮะ
เพิ่งให้ลูกอ่าดกปีเนี้ยปีที่แล้วได้
ลูกเนาะ
ลูกเดียว
ลูกเดียวปีนี้ติดประมาณตั้งกี่ลูกฮะ
ปีนี้ติดอยู่ประมาณสามสิบกว่าลูก
แต่ไม่เหลือเลย
ก็
เหลือแต่ข้างบนนิดหน่อย
เหลือแต่ข้างบนนี่ประมาณห้าหกลูกมันนอกนั้นเขาเอาไปหมดเลย
ก็หมดเลย คิดว่าไอ้คนที่ขโมยนี่มันขโมยไปกินทั้งหมดไปขายฮะ
มันอันนี้มันไม่แน่ใจ
โหยากเนาะ
ไม่แน่ใจครับว่าเขาจะเอาไป
อืม
แบบไหนแต่ คิดว่าน่าจะเอาไปขาย
อืม
เพราะว่ามันเอาไปมากขนาดนั้นนะเนาะ
ทุเรียนปีนี้มันราคาดีด้วย
ครับทุเรียนราคาดีแล้วก็ มันมันเก็บง่ายมันอยู่ต่ำ มันก็เลย
อืม
ผลมักง่ายอะเนาะ
ครับ
ก็ไม่
ทุเรียนที่นี่ปลูกไว้หลายต้นไหมครับ
ก็สิบกว่าต้นครับ
อืม
สิบกว่าต้นนะออกกำลังออกผลมาเลยนะ
กับกำลังออกผล
อืมต้นนี้เป็นอะไรฮะเป็น
หมอนทอง
เอ่อหมอนทองครับ
หมอนทอง
อยู่ที่ประมาณแปดปี
อายุแปดปี นี่จะเหลืออะไร <laughs> ดูเนี่ย
ต้นนี้เหลือ
เหลือ
เอ่อ
ต้นนี้เหลือลูกเดียว
แค่เชือกไว้ดูต่างหน้าเอง
เอ่อเหลือเหลือเชือกแล้วก็ไอ้ลูกสูงๆที่เขาเอาไม่ได้ครับ ที่เขาไม่ถึงเขาก็หมดเลย ตรงนี้มันเก็บไปหมดเลยเนี่ย
อืม คิดว่าคิดว่าเป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ฉันเคยถามสัตวแพทย์ว่านกกระทุงฝันหรือเปล่า เขาบอกว่าแน่นอนสิ เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวหรอกนะที่มีความฝัน